สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Peter Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ดีลยังไม่จบครับ ชูสกุนเด้บอกเลยว่ามีดราม่าเดือดภาค 2 นะครับ เดือดสุดๆเลยครับผลนี้นะครับ การันตีความเดือดให้เลย แล้วก็มีเรื่องที่โทมัสทูเคิลอยากได้นักเตะเพิ่มอีก 4 คนนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้มารอฟังกันได้เกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดกัน แต่ว่าก่อนหนึ่งขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนแล้วกันครับ เริ่มจากทัวร์ดูเชลซีกับปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ใครอยากไปเชียร์เชลซีที่อังกฤษกับปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็น้องเอิญชมซูเปอร์บิ๊กแมตช์เชลซีเจอลิเวอร์พูลแล้วก็ทัวร์สนามบิ๊กซิกพรีเมียร์ลีกครบนะฮะสนใจ inbox มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับขอบคุณ Singha world of Football ครับสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทแล้วก็ของสโมสรเชลซีไปกดไลค์แฟนเพจกันได้มีคอนเทนต์มาฝากเพียบไม่ว่าจะเป็นบอลไทยหรือว่าบอลนอกฝาก Singha world of Football เอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณ Suzuki Swift Power Your Up ครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet และแพลตฟอร์ม Heartect เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมครับด้วยยอดขายในไทยกว่า 140,000 คัน ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศได้เลยนะครับขอบคุณคอลลาแอคนะครับวิตามินลดสิวสูตรแพทย์ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายในไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอุดตันผิวหน้ามันก็ช่วยได้ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัวปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับสนใจสั่งซื้อสแกน QR Code แอดไลน์หรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้บอกมาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษมอบให้นะครับรวมไปถึงยาแก้ไอตาขันตีนะครับกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยอยู่กับช่องปีเตอร์โบ๊ทมายาวนานกว่า3ปีแล้วนะครับฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ มาชูสกุนเด้นะครับโอ้โห นึกว่าเมื่อคืนจะได้ข้อสรุปสุดท้ายยังนะครับแล้วมันมีดราม่าภาค2นะครับและดราม่าภาค2เนี่ยเหมือนจะเดือดกว่าภาคแรกนะครับอ่ะเราจะไล่เรียงตามไทม์ไลน์กันไปให้ไม่งงนะครับเริ่มจากช่วงค่ำเมื่อวานนะฮะช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยเซบีย่าเขาประกาศรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปปรีซีซั่นที่โปรตุเกสนะครับปรากฏว่าไม่มีชื่อชูสกุนเด้เนื่องจากนักเตะกำลังอยู่ในช่วงเจรจาย้ายทีมอันนี้โรมาโน่บอกนะฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าไม่มีชื่อเพราะว่าอยู่ในช่วงเจรจาย้ายทีมซึ่งเรื่องนี้มีการตัดสินใจภายในสโมสรแล้วเพราะเซบีย่าตั้งใจว่าจะขายกุนเด้ให้เสร็จเรียบร้อยภายในสัปดาห์นี้ตอนแรกเนี่ยโอ้โหคนก็มั่นใจว่าเชลซี 100% แน่ๆเพราะว่าปรีซีซั่นก็ไม่ไปเตะนั่นหมายความว่าทุกอย่างใกล้จบแล้วหรือเปล่าและจนถึงตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่มกว่าๆตามเวลาประเทศไทย บาร์เซโลนายังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความพีคคืออะไรความพีคคือเมื่อวานนี้ บาร์เซโลนาใช้คันโยกเศรษฐกิจรอบที่ 2 อย่างเป็นทางการแล้วนะครับบาร์ซ่าใช้และสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็คือจนถึงตอนนี้เอารวมคันโยกที่ 1 คันโยกที่ 2 บาร์ซ่าเอาลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด รายได้ทั้งหมด 25% ไป จำนองเป็นเวลา 25 ปี นะครับก็คือเอารายได้ตัวเอง 25% จากการถ่ายทอดสดไปมอบให้กับบริษัทเงินกู้เนี่ย 25 ปีแล้วก็รับเงินก้อนโตมาหลายร้อยล้านยูโรเพื่อเอามาประคองสโมสรแล้วก็ทำให้พวกเขาตัวเลขเป็นสีเขียวมีงบประมาณในการเสริมทัพนักเตะได้ทำให้พอใช้คันโยกรอบที่2เนี่ยรอบแรกได้มา 10% รอบ2ได้มาอีก15รวมเป็น 25% ทำให้จากนั้นเคราร์ดโรเมโรนะครับสายข่าวบาซ่าจากคี Kante สนะครับ กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับเมื่อวานเนี่ยโอ้โหแบบเดือดมากเขาบอกว่าทางบาร์เซโลนาใช้แท็กติกครับ บอกนักเตะให้เปลี่ยนใจ อย่าอยู่คนเดียวที่สนามซ้อมเซบียา แล้วเดินทางไปปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมที่โปรตุเกสซะ เพื่อซื้อเวลาหน่อยรอเวลาทางบาร์ซ่าหน่อยแล้วก็เป็นการแสดงจุดยืนว่าเฮ้ยบาร์ซ่านี่จะเอาจริงๆนะแค่ต้องรอเท่านั้นซึ่งแท็กติกนี้เคราร์ดโรเมโรบอกว่าทางเชลซีไม่ happy ครับ ทางเชลซีไม่ปลื้มเท่าไหร่นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเชลซีไม่ปลื้มกุนเด้ไม่ปลื้มเซบีย่าหรือไม่ปลื้มบาร์ซ่า <laughs> นะครับแล้วเคราร์ดโรเมโรยังบอกด้วยครับว่ามาเตอูอาเลมานีผู้บริหารของบาร์ซ่าเนี่ยมีการคุยกับมอนชีผู้บริหารของเซบีย่าเกี่ยวกับเรื่องของกุนเด้ในขณะที่เชลซีไม่ได้คุยกับมอนชีแต่ไปคุยกับประธานสโมสรเซบีย่าแทน โรเมโรบอกว่าตอนนี้กุนเด้มองบาร์ซ่าเป็นลำดับความสำคัญก่อนเชลซี แล้วก็บอกด้วยว่ากุนเด้เนี่ยมีกำหนดการมาดูบ้านแถวบาร์เซโลนาในวันอังคารหน้า นอกจากนี้บาร์ซ่ายังมีแท็กติกอีกข้อคือในเมื่อให้ค่าเหนื่อยได้ไม่มากเท่าเชลซีบาร์ซ่าก็เลยเอาแบบนี้ละกันพวกลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์พวกเนี้ยให้กุนเด้เองจัดการเองหมด 100% เลยนะครับลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์ก็คือสปอนเซอร์ภายนอกเข้ามาที่มาในนามสโมสรอะไรแบบนี้ถ้าเกี่ยวกับนักเตะก็คือให้นักเตะ 100% สโมสรไม่ขอแชร์เพื่อแลกกับการที่ค่าเหนื่อยสู้เชลซีไม่ได้นี่คือข่าวที่อัปเดตจนถึงช่วงเช้ามืดของเคราร์ดโรเมโรซึ่งโอ้โหเมื่อคืนนี้มันเหมือนกับเมื่อ2วันที่แล้วอ่ะบาร์ซ่าเขา down เหมือนเริ่มมองหาตัวแทนไปแล้วแต่ พอเคราร์ดโรเมโรกลับมาอัปเดตเมื่อวานกระแสแฟนบาร์ซ่าเมื่อวานกลับมาคึกคักกันแบบจัดหนักจัดเต็มอีกครั้ง แต่ไอ้ดราม่าที่ผมบอกไอ้คำว่าความเดือดดราม่าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเดือดเพราะบาร์ซ่ายังไม่ยอมแพ้ไม่ใช่ว่าเดือดเพราะบาร์ซ่าใช้คันโยกเศรษฐกิจรอบที่2แล้วกำลังจะมีเงินมาสู้กับเชลซีแต่ที่เดือดคือมันเป็นสงครามระหว่างสื่อบาร์ซ่ากับสื่อเซบีย่าครับ นักข่าวเจ้าเก่าเลยครับโคเซมานูเอลกาเซียเป็นนักข่าว สายเซบียานะครับรับข้อมูลตรงจากทางเซบียาเรียกว่าเราฟังข่าวปีเตอร์โบ๊ทเอามาฝากทั้ง2มุมมุมสุดโต่งบาซ่าของโรเมโรให้ฟังกันไปแล้วมาดูมุมสุดโต่งฝั่งเซบียากันบ้างอย่างโคเซมานูเอลกาเซีย กาเซียบอกว่าตอน 5 ทุ่มตามเวลาประเทศสเปน เซบียายังคงจัดการแล้วก็แลกเปลี่ยนเอกสารกับทางเชลซีแบบต่อเนื่องอยู่ และจนถึงตอนนี้บาซ่าก็ยังไม่ได้ติดต่อใดๆกับเซบียาเลย เขายืนยันว่าข้อมูลที่บอกว่าติดต่อกันระหว่างบาซ่ากับเซบียาไม่เป็นความจริง กาเซียบอกว่าในความเห็นของเขาเชื่อว่ากุนเด้จะไปเชลซี 99% ส่วนเรื่องที่ไปโปรตุเกสด้วยเนี่ยโอเคอาจจะจริง แต่กาเซียบอกว่า กุนเด้เนี่ยไปโปรตุเกสโดยสมัครใจแต่ไม่ได้ทำให้โอกาสย้ายไปเชลซีน้อยลงนะ คือตอนนี้เชลซีกับบาร์เซโลนาขออภัยครับเชลซีกับเซบีย่าเนี่ยอยู่ในขั้นตอนตรวจเอกสารแล้วก็สาเหตุที่นักเตะไปโปรตุเกสด้วยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มาเชลซีแต่ถ้าไปกับทีมเนี่ยมันมีนักกายภาพคอยดูแลร่างกายให้ตลอดและมันน่าจะผ่อนคลายกว่าการซ้อมเก็บตัวคนเดียวที่สนามซ้อมเซบีย่า เขาให้เหตุผลแบบนี้นะที่เดินทางไปโปรตุเกสทั้งที่ตอนแรกไม่มีชื่อนะตอนแรกไม่มีชื่อแต่สุดท้าย confirm ว่ากุนเด้เปลี่ยนใจไป pre-season ที่โปรตุเกสด้วยนะครับโรเมโรบอกว่านักเตะ รู้ว่าบาร์ซ่าขอให้ซื้อเวลาก็เลยไปส่วนกาเซียบอกว่าไปเพราะว่าจะได้มีนักกายภาพดูแลร่างกายให้ฟิตตลอดได้แล้วก็ไม่อยากซ้อมคนเดียว เท่านั้นไม่พอครับกาเซียเขามีการ retweet คลิปของเคราร์ดโรเมโรอันหนึ่งครับ เป็นคลิปที่เคราร์ดโรเมโรอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับชูสกุนเด้เนี่ยซึ่ง โอ้โหกาเซียด่าโรเมโรแรงมากครับเขาด่าเป็นภาษาสเปน3คำบอกว่า tonto tonto and tonto นะฮะเพราะว่าภาษาสเปนตัว T มันออกเสียงเป็นตอเต่า นะครับซึ่ง ถ้าแปลความหมายคำนี้ครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็คือคำว่า stupid ด่า stupid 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 แปลเป็นไทย ด่าว่า เซนเซอร์นะไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ <laughs> ด่าแรงมาก ด่าแรงมากครับท่านผู้ชมครับผมถึงบอกว่ามันเดือด ผมพยายามพูดเบาๆแล้วกันด่าคำว่าไอ้ ด่าแบบเนี้ย3คำด่าเคราร์ดโรเมโรคือผมถึงบอกว่านี่คือ สรุปดราม่าที่โคตรเดือดครับภาค2นี่เดือดกว่าภาคแรกเมื่อ3วันที่แล้วอีกอันนี้เดือดจัดเลยโฮเซ่มานูเอลกาเซียแกไม่ยอมครับเพราะว่าแกก็อารมณ์ประมาณว่าแกก็มั่นใจในข้อมูลของแกเพราะว่าแกเป็นสายตรงเซบีย่าไงแต่โรเมโรรายงานสวนกันหมดแกก็เลยด่าว่า แรงเหลือเกิน ไม่จบแค่นั้นครับ ไม่จบแค่นั้นครับ มีอีกคนที่มาสุดโต่งทางเซบีย่าคือ account นี้ครับ อ่านเป็นภาษาสเปนก็ Info Sevillismo นะครับ จากที่ดูมาเนี่ยตอนนี้คนตาม 16,000 ถ้าถามว่า character ของ account นี้มันคล้ายใคร ผมว่าคล้ายๆ Carefree Youth ของเชลซีนะครับที่สุดโต่งนะฮะแล้วก็สู้เพื่อผลประโยชน์สโมสรแล้วก็จะมีข้อมูลวงในอะไรพวกนี้ค่อนข้างเยอะ ซึ่ง Account เนี่ยครับ Info Sevillismo เขาดูไม่ค่อยชอบบาร์เซโลนาเลยกับสิ่งที่บาร์ซ่าทำเขามั่นใจมาตลอดนะครับว่ายังไงกุนเด้ก็ไม่ไปบาร์ซ่าเชื่อได้หรือเปล่าอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแฟนเชลซีที่จะเลือกเสพเลยนะครับแต่เขาถึงขั้นออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากซึ่งผมสรุปให้แบบนี้ เขาโพสต์แล้วก็แท็กหาเคราดโรเมโรนะแล้วก็บอกว่าผมขอท้าคุณเลยโรเมโร โคตรตลกเลยที่คุณบอกว่ากุนเด้จะไปเชลซีขออภัย <laughs> เดือดจัดโคตรตลกเลยที่คุณบอกว่ากุนเด้จะไปบาร์ซ่า เพราะจะไปเชลซีต่างหาก ไอ้ข้อมูลต่างๆที่คุณบอกมาเนี่ยมันยังไม่เคลียร์เท่าของผมเลยคือเขาก็ยืนกรานนะว่ากุนเด้ไม่ไปบาร์ซ่าไปเชลซีแน่นอน อันนี้อินโฟเซบิยิสโมเขาบอกนะเขายังด่าโรเมโรอีกครับบอกว่าไอ้ข่าวที่เชลซีเลือกไปคุยกับประธานเซบีย่าแทนที่จะคุยกับมอนชี่ไม่ใช่เรื่องจริงมันจะไปคุยกันได้ยังไงประธานสโมสรเซบีย่ายังพูดอังกฤษไม่ได้สักคำ พูดเป็นแต่สเปนแล้วจะไปคุยกับทางเชลซีได้ยังไง นอกจากนี้ที่บอกว่ากุนเด้อยากไปบาร์ซ่ามากกว่าเชลซีก็ไม่จริงเพราะถ้ากุนเด้ไม่อยากไปเชลซีเขาคงบอกให้เซบีย่าปัดข้อเสนอเชลซีไปแล้ว เท่านั้นไม่พอนะครับอินโฟเซบิยิสโปยังแซะด้วยว่าเดี๋ยวพอเซบีย่าประกาศขายกุนเด้ให้เชลซีโรเมโรก็คงมาบอกว่าเฮ้ยแถลงปลอมไม่ใช่แถลงจริงหรอก เดือดเหลือเกินนะครับบอกเลยว่าสงครามครั้งนี้นะฮะสื่ออังกฤษอยู่เงียบๆปล่อยให้ตีกันนะครับระหว่างสื่อเซบีย่ากับสื่อของบาร์เซโลนานะครับก็ไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็มีแหกครับเพราะว่า <laughs> ออกตัวแรงทั้งคู่แรงทั้งคู่ครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเคราร์ดโรเมโรฝั่งของโคเซ่มานูเอลกาเซียหรือว่าอินโฟเซบิยิสโมเราในฐานะแฟนเชลซีก็เป็นผู้ตามข่าวก็พอนะครับอย่าไปร่วมสงครามกับเขาเลยเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการเลือกว่าคุณจะเชื่อฝั่งไหนนะฮะ แล้วก็มีคลิปนี้ด้วยครับ เป็นคลิปที่ แฟนบอลบาร์ซ่าคนหนึ่งนะฮะไปเจอกับโจนลาปอต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาแล้วก็มีการถามว่าเฮ้ยลาปอต้ากุนเด้จะมาอยู่กับบาร์ซ่าไหม ลาปอต้าตอบกลับมาว่าไม่กุนเด้จะไปเชลซีซึ่งแฟนบอลคนนั้นก็อึ้งตะลึงเหมือนกันแต่เคราดโรเมโรก็ไม่ยอมครับเคราดโรเมโรบอกว่าเขาถามคนในสโมสรมาแล้วลาปอต้าแค่เล่นมุกตลกเฉยๆไม่มีอะไรนะครับส่วนซามูเอลซันซิลวานักข่าวจากรีเลโวนะครับสื่อสเปนบอกว่ากุนเด้อยู่ที่โปรตุเกสเรียบร้อยเชลซียังคงพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญาให้ได้ และทางเซบีย่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากบาร์เซโลนาเลย แต่สนามซ้อมที่โปรตุเกสเนี่ย ที่เซบีย่าไป pre-season กันเนี่ยเขาบอกว่าใกล้กับสนามบินฟาโรที่โปรตุเกสมากๆก็คือตัวสนามซ้อมกับสนามบินใกล้กันมากดังนั้นถ้าดีลระหว่างเชลซีกับเซบีย่าจบเมื่อไหร่ ก็สามารถไปสนามบินได้แบบใกล้ๆเดินทางไปลอนดอนได้แบบสะดวกเลยอันนี้คือข้อมูลจากรีเดโวที่เขาบอกมา อ่ะฟังแก๊งสเปนกันไปเยอะนะครับมาดูฝั่งอังกฤษกันบ้างดีกว่าเจคอบสไตเบิร์ก นะครับเจคอบสไตเบิร์กของ The Guardian สื่ออังกฤษนะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่ากำลังพยายามจะคว้ากุนเด้ให้ได้แม้เชลซีจะคืบหน้าแบบสุดๆไปแล้วก็ตามใกล้ตกลงค่าตัวกันได้ที่55ล้านปอนด์เจคอบบอกว่าในมุมนักเตะไม่ได้มีปัญหากับทั้งเชลซีและบาร์ซ่าได้หมดทั้งคู่ส่วนที่ไปโปรตุเกสก็คือไม่อยากซ้อมแบบลำพังเฉยๆ ตอนนี้กำลังแข่งกันเดือดระหว่าง2สโมสรเชลซีพอแพ้ราฟินญาไปแล้วก็คงไม่อยากแพ้อีกนะครับแต่บาร์ซ่าก็หวังจะทำให้ดีลนี้เป็นราฟินญาเวอร์ชัน2ให้ได้เหมือนกันแล้วก็มีการแจ้งกับนักเตะว่าให้ชะลอการตัดสินใจเดี๋ยวบาร์ซ่าจะยื่นแน่นอน ส่วนฟาบริซิโอโรมาโน่ครับนักข่าวชื่อดังคนนี้เป็นเพื่อนกับเจคอบสไตเบิร์กด้วยนะเขาพูดในคลิป YouTube ครับโรมาโน่บอกว่าเชลซียื่นข้อเสนอแบบน่าพอใจไปตอนบ่ายวันพุธ55ล้านปอนด์ตอนนี้คือเหมือนกับตอบรับไปแล้วล่ะแต่ว่ากำลังคุยเรื่องของโครงสร้างการเงินกันอยู่เพราะตัวเลขมันมหาศาลมากแล้วก็ตอนนี้เชลซีกำลังรอไฟเขียวจากเซบีย่าอยู่เชลซีกำลังรอแล้วก็เชื่อว่าข้อเสนอที่ ให้กับทางเซบีย่าคือดีโคตรๆแล้ว แล้วก็ดีโคตรๆต่อตัวนักเตะด้วยไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาสัญญาค่าเหนื่อยก็ดี ส่วนบาร์เซโลนากำลังผลักดันดีลนี้อยู่ไม่ได้คุยกับเซบีย่าแต่เลือกคุยกับคนใกล้ชิดนักเตะแทน ส่วนที่นักเตะเดินทางไปโปรตุเกสเพราะดีลนี้ยังไม่จบ นะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลเกี่ยวกับชูซุนเด้ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับติดตามกันต่อยังไม่จบง่ายๆแต่เอาตามตรงปะ แม่งในฐานะคนที่ตามข่าวทุกวันนะฮะเสียสุขภาพจิตเหมือนกันนะคือแบบ มันสวิงกันไปสุดๆอะจากช่วงหนึ่งที่เราทำใจแล้วว่าจะไม่ได้กุนเด้เพราะว่าไปโฟกัสกับอาเก้อะไรพวกนี้แล้วพออาเก้ล่มกลับมาหากุนเด้เชลซีจากตอนแรกภาษีเป็นรองบาร์ซ่าเอ้ากลับมาเท่ากันพอยื่นข้อเสนอเซบีย่าเหมือนจะตอบรับ เชลซีได้เปรียบบาร์ซ่า 70-30 เลย ผมกับขวัญลามาเซียให้เปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะเมื่อวานนี้นะ 70-30 และเกมมันไปพลิกตรงที่บาร์ซ่าใช้คันโยกเศรษฐกิจรอบ 2 บาร์ซ่าเตรียมยื่นกลับมาคุยกลับมาเจรจานักเตะเลื่อนการตัดสินใจไม่ยอมอยู่สโมสรเลือกเดินทางไปโปรตุเกสอีก โอ้โห มันกลับมา 50-50 เท่ากันอีกแล้ว มันพลิกทุกวันน่ะ เมื่อวานยัง 70-30 วันนี้พอบาร์ซ่าใช้คันโยกรอบ 2 มันกลับมา 50-50 อีกแล้ว ตามทุกวันก็เสียสุขภาพจิตเหมือนกันนะแต่ในฐานะที่เราก็เป็นนักข่าวจรรยาบรรณก็เป็นสิ่งสำคัญ มีข้อมูลอะไรมีอัปเดตรายงานอะไร ผมก็เอามาฝากให้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ จากกุนเด้ที่ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับ ไปดูกันที่ตัวแทนกุนเด้กันหน่อย เบนชาแมงปาวานะครับ ก็มันค่อนข้างชัดนะครับว่าถ้าไม่ได้กุนเด้เนี่ยมันมีโอกาสที่เชลซีอาจจะไปล่าเบนชาแมงปาวาของบาเยิร์นเพราะว่าเมื่อ 2 วันก่อนฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กของสกายสปอร์ตบอกว่าบาเยิร์นพร้อมขายในราคา 35 ล้านยูโรหรือว่า 30 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับซึ่งล่าสุดครับคริสเตียนฟอลจากสปอร์ตบิลถ้าเป็นข่าวอื่นเชื่อไม่ค่อยได้แต่ถ้าเป็นข่าวเกี่ยวกับบาเยิร์นฟังได้นะครับเพราะว่าแกสายตรงบาเยิร์นคริสเตียนฟอลบอกว่าเชลซีจะยังไม่ร่วมล่าตัวเบนชาแมงปาวาในตอนนี้เพราะสโมสรอยากโฟกัสไปที่ดีลของกุนเด้กับเปรสเนลคิมเปมเบ้ซะก่อนซึ่งถ้าพลาดเมื่อไหร่อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเรื่องปาวาแต่ทูเคิลอยากได้กองหลัง3คนถามว่าน่าสนใจไหมจริงๆเบนชาแมงปาวาน่าสนใจนะครับช่วงบอลโลกอ่ะโหเล่นดีมากเลยถูกไหมแล้วก็ เป็นคนที่เล่นได้สารพัดประโยชน์เซนเตอร์ตัวขวาได้แบ็คขวาได้วิงแบ็คขวาได้แต่ว่าปีล่าสุดฟอร์มดู drop ๆไปแกไม่เร็วเท่ากุนเด้แต่สูง186เซนติเมตรก็ถ้าถามผมใจจริงก็คงอยากได้กุนเด้ไปก่อนแหละเพราะว่าทูเคิลดูอยากได้ stopper ตัวที่เร็วๆไงแต่ถ้าไม่ได้กุนเด้แล้วมาได้ปาวาถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะผมว่าปาวาก็เป็นนักเตะที่พิสูจน์ตัวเองมาเหมือนกันนะครับก็ติดตามกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของตำแหน่งที่ทูเคิลอยากได้เพิ่มเติมหลังจากนี้นะครับแมตต์ลอเขียนในคอลัมน์การบ้านของแต่ละทีมพรีเมียร์ลีกตอนนี้ว่ายังเหลืออะไรอยู่บ้างแมตต์ลอพูดแบบนี้ครับแมตต์ลอบอกว่าหลังจากที่เชลซีได้ราฮีมสเตอร์ลิงกับคูลิบารีไปแล้วยังเหลืออีกประมาณ4ตำแหน่งที่เชลซีอยากได้ นะครับคนที่3และคนที่4ที่เชลซีอยากได้ก็คือชูซุนเด้กับเปรสเนลคิมเปมเบ้เพราะว่าทูเคิลอยากได้กองหลัง3คนทูเคิลมองว่าเสียเรดิเกอร์กับคริสเซนเซนไปแล้วบางทีเดฟก็ไม่แน่เหมือนกันถูกไหมดังนั้นถ้าเซ็นมาแค่2ก็ถือว่าน้อยเกินไป นะครับเพราะฉะนั้นนับ1กับสเตอร์ลิงนับ2กับคูลิบารีและเชลซีอยากนับ3นับ4กับกุนเด้และคิมเปมเบ้ ตำแหน่งหลักที่จะเอาคือกองหลังแต่ก็มีตำแหน่งอื่นที่เชลซีต้องการเหมือนกันตัวรุกก็อยากได้อีกคนเพราะการที่เชลซีเคยอยากได้ราฟินยานั่นหมายความว่าทูเคิลอยากได้ตัวรุกอีกคนนึงไม่ได้อยากได้แค่สเตอร์ลิงคนเดียวอยู่แล้วนอกจากนี้แม้นักเตะหลายคนที่เชลซีคุยเนี่ยอย่างเช่นกุนเด้เนี่ยจะเล่นวิงแบ็กขวาได้แต่ในมุมของโทมัสทูเคิลก็อยากได้คนมาช่วยเหลือริสเจมเหมือนกันก็คือแบบไม่ได้อยากคาดหวังให้คนเดียวต้องช่วยทุกตำแหน่งอยากได้คนมาช่วยริสเจมแบบเป็นรูปธรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นสรุปตามนี้นะครับซัมเมอร์นี้เชลซีอยากได้6คน กองหลัง3วิงแบ็กสำรอง1ตัวรุก2รวมเป็น6ปิดไปแล้ว2คือคูลิบารีกับสเตอร์ลิงแล้วก็เหลืออีก4จากนี้ลุ้นกองหลังอีก2วิงแบ็กอีก1ตัวรุกอีก1ซัมเมอร์นี้คือการบ้านของเชลซีทำได้ไม่ได้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ แต่งานของเชลซีมันไม่ใช่แค่ขาเข้าครับขาออกก็เป็นปัญหาครับแมตต์ลอบอกว่าโทมัสทูเคิลกำลังเจอปัญหาเรื่องขายนักเตะไม่ออกเป็นจำนวนมากนี่ขนาดดาวรุ่งหลายคนกลับจากแคมป์ปรีซีซั่นไปแล้วนะพวกบิลลี่กิลมอร์ฮาวิเวลพวกเนี้ยไม่ได้อยู่ในแคมป์ที่สหรัฐ กับทีมชุดใหญ่แล้วนะจนถึงขั้นทำให้บาร์ชัวยี่เคนเนดีและก็บาร์กลีย์ยังต้องอยู่กับแคมป์ต่อเนี่ยแต่แก๊งเหล่านี้ก็ยังขายไม่ออกอยู่ดีครับ นอกจากนี้ครับในทีมชุดล่าสุดก็ไม่มีเกป้ากับแวร์เนอร์ซึ่งไม่ได้บอกเหตุผลแต่น่าจะเป็นเรื่องสภาพร่างกายแต่2คนนี้ก็คือคนที่ทูเคิลพร้อมปล่อยเหมือนกันปัญหาคือตอนนี้เชลซีหาทีมที่จ่ายทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยให้กับนักเตะที่อยากจะขายไม่ไหว ไม่ต้องเป็นเกป้ากับแวร์เนอร์ที่ค่าเหนื่อยแพงก็ได้บาชัวยี่ตอนนี้ก็ขายไม่ออกครับซีเยกเชลซีอยากได้เงินสดจากมิลานแต่มิลานอยากยืมตัวมากกว่าตอนนี้มีแค่อาร์มันโดโบรยาที่เนื้อหอมสุดๆถ้าจะขายก็ทำเงินได้แน่รวมไปถึงเจ้าหนูลีวายโควิล แต่โบรยาเกมอาจจะพลิกได้เหมือนกันนะครับเพราะข่าวล่าสุดเวสต์แฮมไปอยากได้สคามักกากองหน้าในเกาโชซีเรอาบางทีเชลซีอาจจะไม่ได้อยากเสียโบรยาก็ได้ไงเห็นฟอร์มกองหน้าปรีซีซั่นเป็นแบบนี้ ทูเคิลนะครับมองว่าการหานักเตะใหม่ก็สำคัญแต่การปล่อยคนที่ไม่ได้ใช้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะจะได้ลดเพดานค่าเหนื่อยสโมสรตัวนักเตะก็อยากย้ายกันหลายคนครับเพราะถ้าเกิดอยู่ต่อแล้วไม่ค่อยได้เล่นก็ไม่มีความสุขนอกจากนี้เนี่ยไอ้แก๊งที่เชลซีอยากขายเนี่ยเช่นมิชี่บาชัวยี่เนี่ยดันโชว์ฟอร์มไม่ดีปรีซีซั่นด้วยหลุดเดี่ยว2ครั้งยิงไม่เข้ายิ่งหาทีมซื้อได้ลำบากอีกนะครับเรียกว่า ซัมเมอร์นี้เชลซีเดือดครับลุ้นกันยาวๆจนกว่าจะปิดตลาดนั่นแหละนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่นำมาฝากนะครับก่อนจากไปขอบคุณยาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยนะครับขอบคุณคอลลาแอควิตามินลดสิวสูตรแพทย์มาจากช่องปีเตอร์โบ๊ทมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับขอบคุณ Suzuki Swift Power You Up การันตียอดขายกว่า 140,000 คันขอบคุณ Singha World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่องปีเตอร์โบ๊ทและก็ของสโมสรเชลซีรวมไปถึงทัวร์ดูเชลซีกับปีเตอร์โบ๊ทสนใจ inbox มาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย